หุย ขาวๆครับเพื่อนๆ โอ้ ขาวๆครับเพื่อนๆโอ้ยังมีครับผมดิ้นอยู่อีกครับผม ดูครับ โอ้โห โอ้ โหใส่โยกโยกเลยครับเพื่อนๆ ดูครับกี่ตัวครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห โอ้ โหเพื่อนๆ สวัสดีครับผม นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้พามาตอนฝนตกหนักเลยนะครับพอดีตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่อีกนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เราไปกู้ลอบกันนะครับ ที่ว่า ได้ครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนก็พาเข้ามาดูก็ได้ไปหลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆปลาช่อนนะครับก็หลังที่ว่าลอบร้ายๆนะครับ ก็หมายต้นตาลนะครับเพื่อนๆเข้าไปก็ลอบเกือบแตกเลยนะครับนั้นถ้าว่าเข้าไปอีกสักตัวผมว่าแน่นอนนะครับแตกแน่นอนครับผม ก็เดี๋ยวรอให้ฝนมัน ซาสักนิดก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ดูก็ไม่ได้เสียด้วยนะครับเพราะว่า ทิ้งไว้ก็หลายวันแล้วนะครับถ้าว่าไม่มาดูฝนตกแบบนี้ก็แน่นอนนะครับผมฝนตกหนักน้ำขึ้นมาก็เดี๋ยวปลาก็ตายไปอีกนะครับ ถึงจะตกแล้วก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอุปสรรคอย่างเดียวก็คือ มันอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับผมถ้าฝนตกหนักเดี๋ยวกล้องมันจะเปียกนะครับเดี๋ยวก็รอให้ฝนซาสักนิดนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆจะได้ตัวจะมาหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับผมเพื่อนๆ ก็มาลุ้นขวางนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปลุ้นข้างใน หมายต้นตาลข้างในนะครับมีลุ้นขวางถนนด้านนี้กันก่อนครับผมเพื่อนๆ ก็ฝั่งนี้ก็มีอยู่หลังนึงนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆ ใส่ไว้ตรง นะครับป่าหญ้านะครับ ก็ใส่ทิ้งไว้ก็4 วันนะครับผม4 วัน 4 คืน มีหรือเปล่าครับผม หุย ขาวๆครับเพื่อนๆ โอ้ ขาวๆครับเพื่อนๆ โอ้ยังมีครับผมดิ้นอยู่อีกครับผม ดูครับ โอ้โห โอ้ ตัวนึงตายแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห ขาวอยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้ใส่โยกโยกเลยครับเพื่อนๆดูครับกี่ตัวครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆใส่ใหญ่ๆเลยครับ หลังเดียวก็คุ้มอีกแล้วครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ3 ตัว หลายกิโลเลยครับ โอ้โห ยอดนะครับเพื่อนๆหลังเดียวคุ้มอีกแล้วครับผม ดูครับ3 กิโลได้ครับ โอ้โหเด็ดเลยครับเพื่อนๆ หลังเดียวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆหลังเลขนะครับ3 ตัวเลยนะครับ หลายกิโลเลยครับ มาเลยนะครับ หลังเลขครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาข้างใน ที่หมายต้นตาลข้างในนะครับก็ เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่ว่า ลอบหลายๆครั้งก่อนกันก่อนนะครับ ที่ว่าลอบเขย่าเลยนะครับครั้งก่อนนะครับ ทั้งโยกทั้งเขย่าเลยครับ นี่ครับหลังนี้นะครับ รอบนี้จะโดนอีกหรือเปล่านะครับ หรือทายดูครับเพื่อนๆ โอ้มีครับเขย่าอีกแล้วครับผม มีครับผม โดนประจำเลยครับหลังนี้ ลอบหลายๆนะครับ เข้าดีจริงนะครับเพื่อนๆผมบอกแล้วนะครับ ใหญ่หรือเปล่าครับผม โอ้ ไม่ใหญ่ครับผมพอได้อยู่ครับปลาช่อน นี่ครับ ไซส์ประมาณสัก3 ขีดได้นะครับ โอเคครับเพิ่มมาอีก1 แต้มครับเพื่อนๆ มาแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังแรกก็โดนไป3 ตัว มาหลังนี้ก็ได้เพิ่มอีกตัวครับผม สุดยอดจริงๆครับ เพื่อนๆนี่ครับ โอเคนะครับ ครับผมเพื่อนๆก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการกู้ลอบดักปลารอบนี้นะครับก็เสียดายนะครับผมยังดูไม่หมดนะครับพอดีติดธุระติดงานด่วนอีกแล้วนะครับก็ดูผลงานกันก่อนนะครับนี่ครับผลงานที่ว่ายก ไม้ต้นตาลนะครับผม ก็มาเลยนะครับผมปลาช่อน หลังเดียวคุ้มเลยนะครับหลังแรกนะครับผม ปลาช่อน3ตัวนะครับ ไซส์ก็เกือบไซส์กิโลเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้ข้างในต้น ในหมายต้นตาลข้างในอีกตัวนะครับตัวเล็ก ก็ปลาช่อนทั้งหมดก็4ตัวครับ นี้ก็พอได้กินเลยครับเพื่อนๆผมว่าประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับน่าจะได้นะครับ ปลาวันนี้นะครับเพื่อนๆเสียดายนะครับดูไม่หมดนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่าวันนี้ถ้าว่าทำธุระเสร็จอาจจะพามาดูอีกรอบนะครับที่เหลือนะครับ ก็มาเลยครับผม นะครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ มาเลยครับปลาช่อน4ตัวนะครับ ก็ตัวหนึ่งตายนะครับเสียดายครับผมแต่ว่ายังเอาไปทำปลาแดดเดียวได้นะครับปลาช่อน มาเลยครับเพื่อนๆ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับก็ลากันก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ก็เดี๋ยวไปทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับก็พามาว่าจะกู้หมายนี้นะครับพอดี โทรศัพท์เข้าพอดีนะครับติดงานด่วนต้องไปธุระก่อนนะครับเพื่อนๆก็ เสร็จตอนไหนนะครับถ้าว่าว่างก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับรอบนะครับ นี้ยังดูไม่หมดนะครับดูแค่2หลังเองครับเพื่อนๆ พอได้กินเลยครับ ครับ แค่2หลังนะครับเพื่อนๆหมานเลยครับผม ปลาช่อน4ตัว โห4ตัวน่าจะ3กิโลน่าจะได้นะครับ มันมาแล้วครับเพื่อนๆครับก็ กลับนะครับผมเดี๋ยวถ้าว่าเสร็จธุระเดี๋ยวค่อยพามากู้กันใหม่นะครับเพื่อนๆ หรือไม่ถ้าไม่นั้นก็ค่อยพรุ่งนี้เลยนะครับ ครับ ยอดครับเพื่อนๆ